สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นอยากให้อาจารย์ช่วยขยายความคำว่าข้อมูลส่วนบุคคลภายใต้กฎหมายฉบับนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยก็คือข้อมูลทั้งทางตรงและทางอ้อมนะฮะที่ สามารถจะระบุตัวตนของผู้ที่เป็นเจ้าของข้อมูลนั้นได้
ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างนะฮะ สมมติว่ารหัสไปรษณีย์ของคุณหลุดไป10110แล้วกัน ถ้าคนแถวบ้านคุณก็10110หมดใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ยังไม่ใช่ข้อมูลส่วนบุคคลที่ระบุตัวตนได้ แต่ถ้าเบอร์มือถือคุณหลุด นะครับผมโอนเงินพร้อมเพย์คุณ ระบบมันก็จะขึ้นชื่อคุณใช่ไหมว่าเบอร์เนี้ยคือชื่อเนี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าบอกชื่อบอกนามสกุลได้ชี้ตัวได้ ก็คือ ข้อมูลส่วนบุคคลของคุณละอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลคุณละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นข้อมูลที่บอกถึงตัวตนของบุคคลคนนั้นเช่นหน้าเขา บางทีเราเห็นหน้าคนที่เรารู้เลยคนนี้ชื่ออะไร ชื่อนามสกุล ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ อะไรต่างๆจนไปถึงข้อมูลส่วนบุคคลที่มีความอ่อนไหว เซนซิทีฟคือมันขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งเช่น รสนิยมทางเพศ
ค่ะ
ศาสนาเชื้อชาติ ข้อมูลชีวภาพพวกไบโอเมตริก ต่างๆนิ้วเนื้อม่านตาอะไรต่างๆพวกนี้ข้อมูลสุขภาพอย่างเงี้ยเพราะข้อมูลเหล่านี้ ทำไมเราต้องสนใจรู้ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อข้อมูลเหล่านี้หลุดไปแล้วเนี่ย เจ้าของมีความเดือดร้อนหรือไม่ หลักการของกฎหมายมันอยู่ตรงนี้
ค่ะ
คือถ้าหลุดออกไปเนี่ยคนอื่นเห็นกันทั่วเนี่ย ยังมีความเป็นส่วนตัวอยู่หรือไม่ และเมื่อข้อมูลส่วนตัวหลุดออกไปแล้วเนี่ย มีความเสียหายหรือไม่ เสียหายนี่รวมหมดเลยนะ
ค่ะ
เสียเงินเสียทรัพย์เสียชื่อเสียงเสียคน นะโดนออกจากงานอะไรเงี้ยมันก็มี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลายคนที่ไปถ่ายรูปกับคนนู้นคนนี้ ไปโพสต์นู่นนี่นั่นแล้วสักวันหนึ่ง ก็จะมีเรื่องราวตามมางานเข้า ประมาณแบบหมอตายเพราะปากหรืออะไรแบบเนี้ย ก็จะมีเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้
ค่ะ
จึงมีความจำเป็นต้องบัญญัติขึ้นมาเพื่อปกป้องคุ้มครองรักษาสิทธิ์ของบุคคลนะไม่ใช่บริษัทนะ
ค่ะ
ประชาชนหนึ่งคนก็คือข้อมูลส่วนบุคคลหนึ่งคนของคุณของผมเนี้ย แต่ก่อนจะมีคนแบบเอาข้อมูลเราไปใช่ไหมแล้วก็โทร ช่วยซื้อนู่นหน่อยช่วยซื้อนี่หน่อยขายนู่นขายนี่ใช่ไหมคุณน่าจะเคยโดนบ้างมั้งใช่ไหม
ค่ะ
แต่อันนี้คุณไม่ต้องถามแล้วว่าได้ข้อมูลคุณมายังไงเพราะว่า เราไม่เคยให้ข้อมูลกับคนคนนี้ไปอยู่ก็โทรมา
อ่า
อันนี้ผิดเลยตั้งแต่วันที่1เป็นต้นไปเนี่ย อันนี้ผิดกฎหมายแน่นอน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเรื่องที่กังวลกันหลายๆเรื่องพวกการถ่ายรูปการเซลฟี่การติดกล้องวงจรปิดเนี่ยอันนี้อาจจะมีความเข้าใจผิดกันบางประการ
ค่ะ
นะครับแล้วก็กังวลกันไปต่างๆนานาซึ่งอันนี้อาจจะต้อง ชี้แจงแถลงไขให้ทุกคนได้ทราบกันเพื่อความสบายใจครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นให้อาจารย์ต่อเนื่องเลยค่ะอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้แบบไหนที่ทำแล้วเรียกว่าผิดนะคะ
คือหลักการง่ายๆเลยนะฮะใจเขาใจเราฮะ เราถ่ายรูปกับเขาอย่างเงี้ยนะฮะเขาติดรูปมากับเราด้วย
ค่ะ
เราถามเขาหรือยังฮะว่าเขาจะอนุญาตให้เราโพสต์รูปหมู่มีหน้าเขาติดด้วยลง Facebook เราหรือไม่ ง่ายๆเลย
ค่ะ
ใช่ไหมครับถ้าคนในครอบครัวเราเงี้ยมันคุยกันได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่ครอบครัวเราแล้วเขามานั่งกับเราแล้วบางทีเราถ่ายในร้านอาหารแล้วติดภาพเขาอยู่ข้างหลังเนี่ย นะครับถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะต้อง เบลอหน้าเขาผมอาจจะไม่มีโอกาสจะถามเขาแล้วว่าเขาเดินออกจากร้านไปละ
ค่ะ
แต่ผมก็จะเบลอหน้าเขาหรือว่าหามุมกล้องอื่นที่ถ่ายแล้วไม่ได้ติดผู้คนอื่นๆในเมืองนอกเขาก็ทำแบบนี้กันนะฮะเวลาเขาจะถ่ายรูปบันทึกอะไรเนี่ย เขาก็ต้องดูว่ามันมีคนอยู่ตรงนั้นอะไรบางทีไปยืนถ่ายรูปมีรถอยู่คันหนึ่ง นะครับมีทะเบียนรถอยู่ก็คือบอกได้ว่ารถคันนั้นมาจอดอยู่ที่นี่ทะเบียนรถนั้นก็บอกได้ว่า ใครเป็นเจ้าของรถคันนั้น
ค่ะ
นะครับเราเคยได้ยินข่าวดาราท่านหนึ่งที่ไปยืมรถเพื่อนมาขับ
อ่า
รถลัมโบกินี่อะไรเนี่ยกลายเป็นว่าทะเบียนรถนั้นเป็นของราชายาเสพติดอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ผมยกตัวอย่างเนี่ยคือข้อมูลส่วนบุคคลที่ พอมันหลุดออกมาแล้วเนี่ยมันทำให้งานเข้าทำให้
อืม
คนนั้นเดือดร้อนเพราะนั้นกลับมาที่คำถามคุณเมื่อกี้นี้ อะไรผิดหรือไม่ผิดถูกหรือไม่ถูกเนี่ยจริงๆไม่อยากให้ไปคิดอย่างนั้นเพราะว่า ศาลยังมี3ศาลเลย ยังมีทนายมีอัยการวุฒิคุณทำผิดกฎหมายแต่อัยการสั่งไม่ฟ้องคุณก็ไม่ผิดใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นจะมาฟันธงชัวร์ๆเลยเนี่ยว่าผิดหรือถูกเนี่ยยังไม่ได้เพราะคดีมันยังไป3ศาลมันยังไม่มีคดีตัวอย่างไปถึงฎีกาเลย
ค่ะ
นะแต่ก็เลยบอกว่า อะไรที่ควรทำหรือไม่ควรทำดีกว่า
อืม
นะสมมติเราไปถ่ายรูปนะแล้วมันมีคนติดอยู่ข้างหลังเรา เราควรจะเอารูปคนอื่นไปโพสต์ไหมโดยที่เราไม่ขออนุญาตเขาก่อนอันนี้ก็ไม่ควรละ
ค่ะแล้วถ้ามีการไปพูดบอกว่า
หรือว่าเราบอกไม่มีโอกาสขออนุญาตเราทำเบลอได้ไหมอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ แล้วมีการไปบอกว่าดูที่เจตนาได้ไหมสมมติบางทีลืมเบลอจริงๆอะค่ะแต่ว่าบังเอิญว่าติดเขามาแบบเนี้ยแต่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอะค่ะ
โอเคถ้าเขาร้องเรียนเราใช่ไหม เขาฟ้องละเมิดเราเป็น
ค่ะ
กฎหมายแพ่งนะ มาตรา 420 นะซึ่งเขาจะเรียกค่าสินไหมทดแทนกับเราเราก็ต้องไปขึ้นศาลใช่ไหม เราพิสูจน์ทราบกับศาลได้ไหมล่ะเพราะเราไม่ได้ตั้งใจ
อืม
ไม่ได้เจตนา
ค่ะ
เพราะว่าความเนี่ยถ้าเป็นแพ่งเนี่ยบางทีคุณทำให้เขา เสียหายเพราะคุณประมาทเลินเล่อ คุณก็ต้องจ่ายค่าเสียหายนะ
ค่ะ
คือถึงแม้คุณไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนานะแต่ถ้าเป็นความอาญาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะดูองค์ประกอบ นะหลักฐานพยานหลักฐานแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเจตนา อย่างเช่นคนขับรถชนคนตายคุณเคยเห็นใครติดคุกบ้าง
อืม
ไม่มีใช่ไหม แม้กระทั่งการเคสเนี่ยฆ่าคนตายแต่บอกว่า บันดาลโทสะบ้างไม่ตั้งใจบ้างเป็นโรคอะไรบ้าง ก็โทษ10 ปีอาจจะเหลือไม่กี่ปีเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่า ถ้าเราไม่ได้เจตนาเนี่ยไอ้เรื่องอาญาเนี่ยผมว่า มันไม่เข้าองค์ประกอบถูกไหมแต่ถ้าเกิดเป็นแพ่งแล้ว
ค่ะ
เจ้าของข้อมูลนั้นน่ะเขาเสียหายภาพเขาไปหลุดอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่ได้ขออนุญาตเขาก่อนอะไรพวกนี้เขาสามารถจะ ฟ้องแพ่งคุณแล้วก็เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนได้
ค่ะ
อันนี้มันทำให้คุณมีความเสี่ยง คือไม่อยากจะบอกว่าคุณจะบอกว่า ฉันไม่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันพิสูจน์ทราบได้แล้วว่าคุณไม่ตั้งใจ นะบางคนเป็นปาปารัสซี่ไปตั้งกล้องอยู่หน้าบ้านดาราเห็นดาราเดินออกมา
อืม
ก็บอกว่าถ่ายวิวตัวเองไปเซลฟี่แล้วติดภาพดาราเราไม่ตั้งใจอย่างนี้ฟังขึ้นไหมล่ะ
ค่ะ
ต้องดูว่าคุณเอารูปนั้นน่ะไปทำประโยชน์ให้แก่ตัวคุณเองหรือเปล่า ของมันนี้มันพิสูจน์ทราบได้
ค่ะ
นะครับถ้าเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆผมก็คิดว่า มันก็น่าจะคุยกันได้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าพิสูจน์ไม่ได้ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยอันนี้ก็มีความเสี่ยงแล้วที่ตัวเองอาจจะต้องไปจ่ายค่าทดแทนสินไหมอะไรต่างๆครับ
ค่ะแล้วอย่างกรณีทุกวันนี้เนี่ยในยุคโซเชียลมีเดียเราเห็นเรื่องของการไลฟ์ หลายเหตุการณ์เลยหรือแม้กระทั่งเรื่องของอุบัติเหตุไฟไหม้สมมุติว่ามีคนไปพบเห็นแล้วคนคนนั้นไม่ใช่สื่อมวลชนเขาไลฟ์ภาพเหตุการณ์แล้วปรากฏว่ามีบุคคลอื่นๆนะคะที่อยู่ในคลิปเหตุการณ์นั้นมันจะก่อให้เกิดความเสื่อมเสียกับเขาหรือสุดท้ายมันนำไปสู่เรื่องของการกระทำความผิดอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
คำถามเดิมเลยเมื่อกี้นี้
ค่ะ
บุคคลที่อยู่ในภาพไฟไหม้นั้นนะเขาเสียหายไหม
อืม
เขาเสียหายจากการที่คุณเอาภาพเข้าไปไลฟ์ไหม
ค่ะ
ถ้าเขาไม่เสียหายมันก็ไม่ผิดถูกไหมฮะ
อ่า
แต่ถ้ามีบางคนที่อยู่ในภาพนั้นเขาไม่อยากถูกปรากฏออกไปอย่างนั้นทำให้เขาเสียชื่อเสียงทำให้เขาถูกเข้าใจผิดว่าเขาเป็นคนวางเพลิงสมมตินะฮะ
ค่ะ
อันนี้มันก็ต้องเข้าข่ายว่า คนอยู่ในภาพนั้นมีความเสียหายแล้ว คนดูเนี่ยสรุปกันไปเลยว่าเขาอยู่แถวบริเวณนั้นคนเดียวเนี่ยเขาวางเพลิงหรือเปล่าทุกคนทั้งประเทศไทยเชื่อหมดว่าคนนี้มีความผิด
ค่ะ
แต่เมื่อต่อมาพิสูจน์ทราบสุดท้ายแล้วปรากฏว่าเขาไม่ผิดอย่างเงี้ยแล้วคุณไปเอาภาพเขาไปลงอย่างเงี้ยอันเนี้ย เขาอาจจะฟ้องร้องคุณได้ ซึ่งมันสุ่มเสี่ยงต่อการที่คุณจะถูกฟ้องร้องแต่ถ้าเกิดคนกำลังขนของไฟไหม้เดินกันวิ่งกันแบบแทบไม่เห็นหน้าเห็นตากันเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าคุณติดกล้องโกโปรอยู่หน้ารถคุณนะแล้วคุณก็ขับไปเรื่อยๆสมมติรถชนคุณมีหลักฐานใช่ไหม แต่ระหว่างที่คุณขับไปเนี่ยก็มีคนผ่านไปผ่านมาแวบๆอย่างเงี้ยผมว่าไม่มีความผิดเพราะว่าไม่มีใครเสียหายแล้วก็ ไม่ได้บอกตัวบุคคลชัดเจนผมยกอย่างให้คุณเห็นภาพชัดเลยอันหนึ่ง
ค่ะ
คุณว่ากฎหมายนี้มันสากลไหม สากลโลกถูกไหม
ค่ะ
ยุโรปทำก่อนเลยแล้วก็ ลามไปทั่วโลกกฎหมาย PDPA เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ไทยประเทศเดียวนะสิงคโปร์มาเลจีนยุโรปมีหมดผมถามหน่อยคุณเคยเข้า Google Earth ไหม Google Map ไหม
ค่ะ
Street View อะเข้าไปดู
อืม
ส่องบ้านคนอะ คุณเห็นคนเดินกันว่อนเลยคุณเห็นรถวิ่งกันทั่วเลย คุณเห็นไหมว่าทะเบียนรถกับหน้าคนเขาจะเบลอไว้หมด
อืม
เคยสังเกตใช่ไหม
ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เบลอนะฮะ แล้วมีการฟ้องร้องเกิดขึ้น บางคนไปยืนฉี่อยู่บางคนเดินมากิ๊กบ้าง บางคนเขาไม่อยากให้เห็นว่าเขาขับรถอะไร
อ่า ค่ะ
เลขทะเบียนหราเลยอย่างเงี้ย เพราะนั้นตั้งแต่นั้นมาเนี่ย Google เองก็เซ็นเซอร์ภาพทุกอย่างทั่วโลกเป็นเบลอหมดเลย นี่คือมาตรฐานโลกที่เขา เคารพสิทธิประชาชนซึ่งกันและกัน
ค่ะ
นะครับถ้าเราจะเอาข้อมูลใครขึ้น รูปจะไปถ่ายไฟไหม้อะไรก็แล้วแต่ ถ้าคนอยู่ในนั้นแล้วเขามีโอกาสเดือดร้อนเสียหายเนี่ย ผมก็คิดว่าเราก็ควรจะขออนุญาตเขาก่อนแล้วก็แต่เข้าใจเรานะ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ไม่ใช่คิดว่าเอ้ยฉันไม่ตั้งใจนะ คุณหลุดก็เรื่องของคุณหลุดไปถ้าเกิดเขาเสียหายขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าเขามาฟ้องแพ่งเราเรื่องล่วงละเมิดเรื่องละเมิดขึ้นมาเราจะทำยังไง
ค่ะ
งั้นเราก็อย่าพาตนไปเสี่ยงดีกว่า ครับแนะนำอย่างนี้
ค่ะแล้วแบบอีกกรณีหนึ่งล่ะคะสมมุติคนร้ายขึ้นบ้านเรามาขโมยของ เราอยากจะให้คนในสังคมเนี่ยช่วยกันตามหาคนร้ายอีกทางหนึ่งก็เลยเอาคลิปเหตุการณ์เนี่ยเอาไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียแบบนี้ได้ไหมคะ
คือขอชี้แจงเรื่อง CCTV นิดนึง
ค่ะ
นะเพราะว่ามาตรฐานโลกสากลโลกเนี่ยผมเคยไปออกรายการหนึ่งบอกว่าเวลาเราไปเที่ยวยุโรปเนี่ยเราก็มักจะไปถ่ายรูปกับสถานที่สวยงามนะ
อืม
จะเป็นหอไอเฟลจะเป็นพิพิธภัณฑ์ลูฟอะไรเงี้ย ทุกที่ที่ไปเนี่ยมันจะมีรูปกล้องวงจรปิดหมดเลย
ค่ะ
เป็นรูปขึ้นมาแล้วงงทำไมมันต้องมาทำรูปกล้อง คือในนั้นเขาเดินเข้าไปอ่านใกล้มันเขียนว่า CCTV in operation surveillance area คือมันก็ บอกว่าถ้าเดินมาแถวเนี้ย มันมีกล้องนะ แล้วคุณจะถูกบันทึกนะ หรือว่าเราไปงานมอเตอร์โชว์ใหญ่ๆนะครับไปงานเปิดตัว Apple Store เอาไม่ต้องเอาไข่ไก่เอาแค่ไอคอนสยามเนี่ย ทำไมมันต้องมีป้ายเริ่มเลยอยู่ข้างหน้างานว่า ถ้าเดินหลุดเข้าไปในห้างในร้านแล้วเนี่ย จะมีกล้องวงจรปิดบันทึกหน้าคุณเก็บเหตุการณ์ไว้หมดเลยนะ ขอให้คุณยอมรับถ้าคุณไม่โอคุณก็ไม่ต้องเดินเข้าไป นี่มันคือกล้องที่ติดในที่สาธารณะ ติดในห้างสรรพสินค้า ติดในร้านอาหารที่ถ่ายภาพคนตลอดเวลา นะครับเพื่อดูแลความปลอดภัยทรัพย์สินต่างๆแต่ขณะเดียวกัน มันก็มีข้อมูลส่วนบุคคลของคนคนนั้นนั่งใครมาใครนั่งกันเห็นหมดเลย ถูกไหมจึงต้องมีการบอกกล่าวเล่าสิบกันก่อนแต่
ค่ะ
กล้องที่อยู่ในบ้านเราที่คุณถามผมเนี่ย นะครับผมไปเห็นมีมใน TikTok มันเข้าใจผิดกันมากเลยคือ
อืม
ไม่ต้องไปบอกใครนะครับ ว่ากล้องเราอยู่ไหนในบ้านเราครับ
ค่ะ
เพราะมันเป็น area ส่วนตัวของเราครับ
อืม
สมมติโจรมันมาอย่างที่คุณบอกใช่ไหมครับ
ค่ะ
โจรมันมาขโมยของเรามันไม่ใช่คนในบ้านเราเนี่ย นี่หลักฐานชั้นหนึ่งเลยดีๆเลย เราก็จะไปขอร้องโจรว่าจะแบบจะเอาข้อมูลไปเปิดเผยแล้วจะต้องขออนุญาตโจรนะครับมันฟังแล้วมันไม่ make sense เลยถูกไหม
ค่ะ
เราก็ต้องเอาคลิปนี้ไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการจัดการเขาถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกว่าเฮ้ยคลิปเนี่ยคุณควรจะออกรายการตำรวจคืนนี้นะ เราจะมีช่วงที่ว่าตามหาคนร้าย แล้วคุณอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเอา กล้องวงจรปิดคุณไปเปิดเคสคดีคุณแตงโมอย่างเงี้ย ขออนุญาตกันแล้วเปิดกล้องวงจรปิดตำรวจแถลงข่าวเปิดกล้องเยอะแยะ
ค่ะ
อันนั้นคือเพื่อประโยชน์ในการดำเนินคดีเพื่อประโยชน์ตามกฎหมาย ถ้าคุณเองก็ได้ประโยชน์อย่างเงี้ยไม่เป็นไรแล้วไอ้คนอยู่ในภาพนั้นมันโจรน่ะทำไมคุณต้องไปขออนุญาตโจรมันก็ฟังแล้วไม่
ค่ะ
make sense ว่าเรื่องแบบนี้ผมว่า มันเป็นเรื่องที่สามารถจะคุยกันได้แล้วเราไม่ใช่ว่า ความผิดเพราะเราจำเป็นต้องเอาวิดีโอนี้ไปเปิดเพื่อ ให้เป็นปฏิบัติการตามกฎหมายที่ตำรวจเขาจำเป็นต้องเอาไปใช้เป็นพยานหลักฐานเลยแบบนี้ครับ
ค่ะบทลงโทษของข้อกฎหมายนี้มีอะไรบ้างอะคะ
บทลงโทษเนี่ยเขาลงโทษคนละเมิดนะฮะ
ค่ะ
เขาไม่ได้ลงโทษประชาชนนะประชาชนเนี่ยมีแต่ได้
ค่ะ
นะแต่คนที่ละเมิดคือคนที่เก็บข้อมูลคนอื่นไว้เช่นเราเปิดร้านกาแฟทำ membership เราเปิดร้านอาหารทำเป็นระบบสมาชิก เราเปิดขายของออนไลน์เรามีข้อมูลส่วนคนทั้งนั้นเลยคนส่งบัตรประชาชนมาคนส่งเลขบัญชีมาคนส่งเบอร์โทรศัพท์มา อันนี้เรากลายเป็นผู้ควบคุมข้อมูลละ
ค่ะ
นะซึ่งถ้าเกิดเราทำข้อมูลหลุดโดยที่เราไม่เก็บรักษาข้อมูลให้มีความมั่นคงปลอดภัยนะครับ ก็จะมีโทษครับผม อาจจะมีโทษปรับนะครับโทษปรับก็ อาจจะแบบหลักแสนหรือว่าเขาละเมิดเสียหายเขาไปเรียกค่า สินไหมทดแทนในกฎหมายเขียนว่า ให้จ่ายได้สูงสุดไม่เกิน2 เท่าของค่าสินไหมปกติ
ค่ะ
สมมติโดนปรับ100,000ค่าสินไหม100,000ก็ต้องจ่ายสูงสุดไม่เกิน200,000อะไรแบบนี้ นะครับส่วนโทษที่แบบว่า เหมือนกับมันหนักอ่ะ ปรับขนาดเป็นล้านอะไรแบบนี้ มันจะเป็นเรื่องโทษทางปกครอง ซึ่งจะมีสำนักงานคอยควบคุมอยู่ เหมือนกับกลต.ควบคุมบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ควบคุมคนที่แบบว่า insider trade อย่างนี้ใช่ไหมครับกลต.สามารถสั่งปรับคนนี้ได้3 ล้าน 5 ล้าน เราก็มีสำนักงานครับชื่อสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลชื่อย่อว่าสคส.
ค่ะ
เรากำลังสรรหาเลขาอยู่ ผมเองก็เป็นกรรมการผู้ทรงในคณะกำกับนะครับซึ่งเราจะมีคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญจะมาฟันธง ว่าใครผิดใครถูกเรื่องนี้ทำได้หรือไม่ได้แล้วก็สำนักงานอาจจะมีการ ทำโทษปรับทางปกครอง นะครับปรับสูงสุดเนี่ยถึง5 ล้านเลยนะฮะ
ค่ะ
ถึง5 ล้านถ้าเกิดว่าหน่วยงานใหญ่ๆแล้วละเมิดข้อมูลของประชาชนแล้วไม่ยอมแก้ไขอะไรแบบนี้ที่โทษมันสูงเนี่ยเพราะเราไม่อยากให้มีสินโดนชัยคือ ปรับมัน 5,000 จ่ายไปเรื่อยอะไรเงี้ยเราไม่เอาเราต้องการให้โทษสูงเพราะว่าคุณต้องไม่ละเมิดสิทธิบุคคลอื่นแต่กลับกันว่าคุณเป็นบริษัทคุณมี
อืม
security ดีแต่แฮกเกอร์มันเก่งกว่าคุณนะ
ค่ะ
มันมาแฮกคุณนะคนถามว่าพี่ผมโดนแฮกแล้วผมยังไปติดคุกอีกเหรอ คิดว่าโทษอาญาคงไม่มี
อืม
แต่โทษปรับเนี่ยต้องมาดูว่า คุณมีระบบ security ที่ดีพอหรือยัง ถ้าระบบ security คุณมี firewall ที่รักมีอะไรคุณทำทุกอย่างขั้นต่ำหมดแล้วเนี่ย เขาจะปรับคุณอะไรก็ไม่ได้ปรับง่ายๆนะเพราะคุณปฏิบัติตามกฎระเบียบแล้วแต่ถ้าเกิดคุณโอ firewall ก็มีแอนตี้ไวรัสก็ไม่ใช้ คุณไม่ลงทุนด้านความรักษาความปลอดภัยเลยจนทำให้ลูกค้าคุณมีความเสียหายอันนี้ก็อาจจะมีการ เปรียบเทียบปรับอะไรเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายค่ะอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงประชาชนที่ติดตามข่าวสารเรื่องนี้แล้วก็ยังคงมีความสับสนกันอยู่ไหมคะกลัวว่าตัวเองเนี่ยสุดท้ายแล้วจะกลายเป็นผู้ที่ถูกละเมิดแต่ว่าอาจจะเสียสิทธิ์อะไรบางอย่างคือตอนนี้มีการถกเถียงกันเยอะมากเลยอะค่ะ
ครับ ครับผมว่าเราสั้นๆนะฮะเราตระหนักแต่เราไม่ตระหนกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นคลิปใน TikTok เยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
ผมดูแล้วส่วนใหญ่เนี่ยขอพูดออกรายการเลยนะ ว่าไม่เป็นความจริงเลย
ค่ะค่ะ
ซึ่งตอนนี้การนำข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยมันก็ไม่ควรอยู่แล้วถ้าเรารู้ความจริงแล้ววันนี้อาจจะออกมา 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ย ขอความกรุณาลบทิ้งหรือว่าคนที่ดูก็อย่าไปเชื่อ นะครับเพราะว่ามันบอกโอ้อยู่มีกล้องอยู่ในบ้านต้องไปบอกโจรด้วยนะว่ากล้องอยู่ไหนมันไม่มีกฎหมายอะไรที่จะเป็นแบบนั้นหรอกฮะเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกประชาชนทุกคนว่า
ค่ะ อืม
เป็นกฎหมายที่เรารอคอยมา 2-3 ปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
ที่เวลาแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาใครโทรมาขายอะไรเนี่ยเราก็จะถามว่าเฮ้ยคุณรู้เบอร์ผมได้ไงตั้งแต่วันที่1เป็นต้นไปเนี่ย เขาไม่สามารถจะทำสิ่งเหล่านั้นได้แล้ว เราสามารถจะร้องเรียนแล้วก็ฟ้องร้องได้ นะแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันอาจจะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้มันเป็นใครก็ไม่รู้อันนี้มันอาจจะไม่รู้จะจัดการไงกับมันแต่ว่าบริษัทห้างร้านต่างๆที่ได้ข้อมูลมาโดยไม่ถูกต้องแล้วพยายามจะมาโคคอมาขายอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ขอยืนยันเลยว่าทำไม่ได้แล้วนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะวันนี้ครบถ้วนขอบพระคุณข้อมูลจากทางอาจารย์ปริญญามากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ